มีการประกาศผลรางวัล Quality Award ประจำปีนี้นะคะ ไปติดตามพร้อมกับเหตุการณ์อื่นๆที่เกิดขึ้นในรอบวันค่ะ
ประกาศผลรางวัล Quality Award ปี 2019 ของนักธุรกิจและผลิตภัณฑ์ต้นแบบที่สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ซึ่งจัดขึ้นที่สถาบันวิจัยจุฬาภรณ์ โดยมีพลเอกจิตศักดิ์เจริญสมบัติ ที่ปรึกษาคณะกรรมาธิการการพาณิชย์ การอุตสาหกรรม และการแรงงานเป็นประธานในพิธี มีบุคคลสำคัญมากมายจากหลายหน่วยงาน และองค์กรรับรางวัลนี้ ในจำนวนนี้มีนักธุรกิจ2คนที่นอกจากจะสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย ได้รับรางวัลผลิตภัณฑ์ดีเด่น และสามารถต่อยอดผลิตภัณฑ์ที่เกิดประโยชน์ด้านกาแฟแล้ว ยังมีความดีเป็นจิตอาสาช่วยเหลือสังคมมาโดยตลอด รวมไปถึงการช่วยเหลือสนับสนุนการให้ทุนบุตรธิดาสื่อมวลชนด้วย ทั้งสองคนประกอบด้วยนายนพวิทย์และนายนพวัฒน์สัตว์เลิศพายสองพี่น้องจาก Happy Coffee รับรางวัลครั้งนี้อันเป็นแบบอย่างที่ดีในสังคม
เป็นรางวัลที่การันตีได้ว่าสินค้าของเราเนี่ยเป็นสินค้าที่มีคุณภาพจริงๆนะครับซึ่งตรงกับ ปณิธานของบริษัทนะครับซึ่งก็คือคุณธรรมนำธุรกิจเราต้องมั่นใจว่าสินค้าของเราเนี่ยมีประสิทธิภาพที่ยอดเยี่ยมแล้วก็ปลอดภัยกับผู้บริโภคนะครับ
เราคือองค์กรที่ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพของผู้บริโภคมาโดยตลอดครับ ปัจจุบันเราสามารถสร้างเครือข่ายผู้บริโภคได้อย่างทรงพลังครับ ทั้งในประเทศไทยแล้วก็ประเทศเพื่อนบ้านของเราอย่างเช่นสปป.ลาวแล้วก็กัมพูชาครับ